ที่อยู่บนรถนะคะ เดียแล้วก็บิวตี้นะคะที่มา CDC นะคะ มาอาบน้ำที่ CDC นะคะ แล้วก็มาซื้อของเล็กๆน้อยๆที่แบบเสื้อผ้าสวยๆ แล้วหนูก็มาเที่ยว หนูมาเที่ยวที่ไหน หนูเก่งไหมคะ บอกสิ สุดสวย สุดสวยเก่งไหมคะ บอกสิลูกทุกท่าน สุดสวยเก่งมากเลย สุดสวยมาเที่ยวทั้งสองที่แน่นะสุดสวยไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย CDC นะคะ CDC แล้วก็เซ็นทรัลนะคะ ตรง ถนนเลียบทางด่วนนะคะ ตรงถนนเลียบทางด่วนนะคะ ตรงถนนเลียบทางด่วน แถวประดิษฐ์มนูธรรม หนูเหนื่อยมากๆเลยนะคะ หนูกำลังแฮ่ๆๆอยู่เลยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ หมาจรอย่างพวกหนูด้วยนะคะ หนูอยากจะช่วยเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ หนูก็ทำเต็มที่มากๆเลยค่ะ หนูมีความสุขค่ะ นะคะ คุณแม่ก็มีความสุขค่ะสุดสวยนะคะ วันนี้ เรานะคะก็ขอบคุณนะคะ ตากล้องกิติมศักดิ์นะคะ คือคุณวันนะคะคุณวันนะคะ ที่มาช่วยนะคะ ในการแบบมาเที่ยวกันแล้วก็พาน้องบิวน้องบิวตี้แต่คุณแม่เรียกเขาสุดสวยเพราะอาบน้ำแล้วนะคะ น้องสุดสวยนะคะ ตอนนี้น้องสุดสวยก็กำลังสูดแบบแอร์เย็นๆนะคะ น้องสุดสวยรู้สึกว่าวันนี้อบอ้าว เพราะว่าฝนไม่ตก ฝนไม่ตกน้องก็รู้สึกอบอ้าวค่ะ น้องก็เลย <laughs> เลยค่ะตอนนี้อยู่ในรถแบบสบายใจ หลายเด้อบอกดิ หนูสบายใจหนูสวยไหมคะ เนี่ย หนูสวยไหมคะ แม่ให้หนูสุดสวยอ่ะหนูสวยไหมคะบอกดิ <laughs> หัวเราะสิไอ้อ้วนไม่ได้มาตรงนี้ไอ้อ้วนตรงนี้ พี่อ้วนตรงนี้พี่อ้วนอยู่บ้านค่ะ พี่อ้วนไม่ได้มานะคะเพราะพี่อ้วนอ่ะ ให้ใครอาบน้ำให้ไม่ได้นะคะ พี่อ้วนจะงับหัวเลยค่ะ พี่อ้วนค่อนข้างห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ ก็ประกาศหาเจ้าสาวให้ อ้วนนะคะ ประกาศหาเจ้าสาวให้อ้วนนะคะ เพราะว่าบิวตี้เขาก็เป็นน้องสาวเนาะเขาไม่ แบบ ไม่เป็นว่าที่เจ้าสาวนะคะ พี่บ่าวเขาก็ คุณแม่กำลังรอบ้านใหม่มา แล้วก็หาว่าที่เจ้าสาวก็ยังช่วยน้องหมาจรได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ยังได้ค่ะ ให้เป็นเจ้าสาวของพี่บ่าวนะคะ ป้าวันป้าวันถ่ายหนูสุดสวยด้วยค่ะป้าวันนี่หนูคือนางเอกนะ หนูนางเอกในเรื่องนี้นะคะป้าวัน โอ้ยหนูอายโอ้ยหนูอาย ป้าวันหนูเหนื่อยมากเลยมันร้อนป้าวันป้าวันร้อนไหมครับ ป้าวันร้อนไหมคะหนูร้อนมากเลย อากาศมันอบ อ้าวนะคะ วันนี้บิวตี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่งอแง นะคะ แต่ว่ามีตื่นเต้น แล้วก็อยากจะไปข้างหน้าตลอดเลยอะค่ะ อยากจะไปข้างหน้าตลอดเลย หนู happy ดีค่ะบอกเนี้ย อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ นี่คือเบื้องหลังของหนูนะคะ หนูอยู่ในรถค่ะ ตอนนี้หนูกำลังจะกลับบ้านไปหาพี่อ้วนแล้วนะคะ สุดสวยกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย